ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมในบูธจระเข้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในบูธจระเข้เนี่ยเรามีอะไรบ้าง เรามีนวัตกรรมใหม่ๆ ก็เดี๋ยวเราพาไปเชิญชมข้างในครับ เดี๋ยว เราคงจะเดินเข้ามาทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เชิญครับ ในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของตัว Color Cement นะครับ Color Cement เองเนี่ยเป็นส่วนของตัวสีสำหรับทาผนังอีกรูปแบบหนึ่งที่ว่าเป็นซีเมนต์นะครับ จะไม่ได้เป็นในรูปแบบเดิมๆนะครับ ก็คือเดิมเลยเนี่ยเรารู้จักในส่วนของตัวสีทาผนังที่เป็นตัวอะคริลิกทั่วๆไป แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยมันจะเป็นซีเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราเชิญดูข้างในนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยจะแตกต่างกับตัวสีโดยทั่วไปที่ว่ามันเป็นผงซีเมนต์แล้วนำมาผสมน้ำนะครับ แล้วก็กวนให้เข้ากัน แล้วก็ใช้เหมือนสีเลย แต่ว่าคุณสมบัติของตัว Color Cement เองเนี่ยมีในคุณสมบัติในเรื่องของการไม่ลอกไม่พองนะครับ แล้วก็ไม่โป่งพอง เนื่องจากตัวมันเองเนี่ยมีคุณสมบัติของความเป็นซีเมนต์นะครับ ความเป็นซีเมนต์เองเนี่ยมันจะยึดติดกับซีเมนต์ได้ค่อนข้างจะดี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเรื่องของการระบายอากาศระบายความชื้นเนี่ยมันจะทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็สีตัวนี้เองเนี่ยมันไม่ต้องใช้ในเรื่องของสีทารองพื้นนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างในตัวผนังที่เห็นอยู่ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นตัวผนังของการทาด้วยตัว Color Cement นะครับ ด้วยตัวเนื้อของ Color Cement เองเนี่ยมันจะมีตัวผิวนะครับ มีเนื้อค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยสามารถที่จะทำให้เป็น texture ขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนต่างๆ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็สามารถทำ texture ขึ้นมา ตัวอย่างที่เขาโชว์ตรงนี้ก็สามารถทำด้วยตัว Color Cement นะครับ ก็จะให้ในเรื่องของความคงทนนะฮะ โดยเฉพาะ ในโครงการนะครับหรือว่าบ้านที่อยู่ในริมทะเลหรือว่าภูเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความชื้นสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัว Color Cement เนี่ยจะเหมาะในส่วนของการใช้งานค่อนข้างจะดีมาก โดยเฉพาะในส่วนของตีนบ้านถ้าเกิดท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าในส่วนของตัวตีนบ้านเองเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการลอกการพองของตัวสีค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ค่อนข้างจะดี เดี๋ยวเชิญดูด้านในอะครับ ในส่วนของตัวสีนะครับ Color Cement ตอนนี้เรามีฉาดสีอยู่ประมาณสัก 30 กว่าสีนะครับ ในส่วนของตัว Color Cement นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ ข้อดีนะครับ อันแรกเลยเนี่ยทนในเรื่องของสภาพภูมิอากาศค่อนข้างจะสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมันประสานเข้าไปในเนื้อคอนกรีตเนื้อซีเมนต์ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็มีสารตัวไมโครแบนในการป้องกันแล้วก็ยับยั้งการเกิดเชื้อราการเกิดตะไคร่น้ำนะครับ ตัวนี้เป็น non VOC นะครับ ไม่มีสารพิษเลยนะครับ ก็คือใช้เนี่ยแล้วก็เข้าอยู่ได้เลย ไม่มีสารระเหย ไม่มีสารพิษนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีสารป้องกันในเรื่องของการน้ำเข้ามาแทรกซึมในพื้นที่ได้นะครับ ในเดี๋ยวตรงนี้ครับ ใน Color Cement เองเนี่ยลักษณะมันจะเป็นผง นะครับเป็นผงแล้วก็นำส่วนผสมตัวเนี้ยไปผสมกับน้ำสะอาดนะครับในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ แล้วก็กวนให้เข้ากันกวนให้เข้ากันแล้วก็ใช้แปรงใช้ลูกกลิ้งหรือว่าใช้เกรียงฉาบหรือว่าใช้เครื่องพ่นได้เหมือนกับสีเลยนะครับไม่ได้แตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในบูธในโซนอื่นๆต่อไปนะครับในอีกโซนหนึ่งเชิญครับ ในกลุ่มของทางด้านจระเข้เองเนี่ยจะมีกลุ่มของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของจระเข้กลุ่มทางด้านโซนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มทางด้านเคมีภัณฑ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะนำชมในส่วนของตัวซีเมนต์ทากันซึมชนิดแบบยืดหยุ่นตัวนะครับ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นซีเมนต์ทากันซึมแบบชนิดยืดหยุ่นตัวได้แต่ว่าพิเศษที่ว่าตัวนี้เองเนี่ยมันมีส่วนผสมเพียงแค่ผสมน้ำเท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้ส่วนผสมอื่นๆเลยเพียงแค่เปิดกระป๋องหรือเปิดถุงเนี่ยนะครับผสมน้ำแล้วก็สามารถใช้ทาบนพื้นผิวนะครับเพื่อเป็นระบบกันซึมได้นะครับ นะฮะตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็มีอัตราการยืดหยุ่นตัวสูงนะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เขาทาอยู่บนโฟมนะครับ บนฟองน้ำนะครับสามารถยืดหยุ่นตัวได้สูงมากตัวนี้เป็นซีเมนต์นะครับเป็นซีเมนต์ที่สามารถยืดหยุ่นตัวได้นะครับ แล้วในซีเมนต์ทากันซึมตัวนี้นะครับสามารถนำไปเปลี่ยนพื้นผิวได้มันมีอัตราการยึดเกาะสูงมากไม่ว่าจะไปทาบนเหล็กนะครับไปทาบนกระจกนะครับหรือว่าทาบนกระเบื้องเซรามิกทาบนโฟมนะครับทาบนพลาสติกนะครับทาบนแผ่นวีว่าบอร์ดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเขาทาอยู่บนโฟมนะครับก็สามารถเปลี่ยนพื้นผิวของตัวโฟมเป็นพื้นผิวของซีเมนต์ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานอื่นๆต่อได้อย่างเช่นเอาไปทาสีนะครับ ในส่วนอื่นๆของทางด้านจระเข้เองเนี่ยจะมีกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มงานที่เป็นเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก sealant PU ต่างๆหรือว่าเป็นระบบงานซ่อมแซมเป็นน้ำยานะครับน้ำยาต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบน้ำยาผสมต่างๆก็ยังอยู่ในกลุ่มของทางด้านเคมีภัณฑ์ของทางด้านจระเข้นะครับ กลุ่มที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มทางด้านกาวซีเมนต์กับกาวยาแนวนะครับในกาวซีเมนต์กับกาวยาแนวเองเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยาแนวพิเศษที่จะเป็นยาแนวอีพ็อกซี่นะครับตัวนี้เองเนี่ยอีพ็อกซี่เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ทนในสภาพความเป็นกรด 100% นะครับแล้วก็มีอัตราการซึมน้ำเนี่ยน้อยมากนะครับสำหรับตัวอีพ็อกซี่นะครับใช้ในงานสระว่ายน้ำงานห้องครัวแล้วก็งานห้องน้ำได้แล้วก็จะมียาแนวอีกตัวหนึ่งจะเป็นยาแนวเทอร์โบนะครับยาแนวตัวนี้จะเป็นพิเศษที่ว่ามันมีอัตราการไหลตัวค่อนข้างจะสูงมากเหมาะสำหรับการใช้ในร่องยาแนวเล็กๆอย่างเช่นการปูพวกแกรนิโต้อะไรต่างๆนะครับนะฮะ กาวซีเมนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาว Natural Stone Made ไว้ใช้สำหรับในเรื่องของการปูหินภายนอก ในการปูหินภายนอกเองเนี่ยจะเกิดกรณีการเกิดคราบขาวได้เยอะนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่โชว์ให้เห็นตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปปูภายนอกแล้วมีในเรื่องของความชื้นเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะก่อให้เกิดการเกิดคราบขาวได้ แต่ว่ากาวซีเมนต์รุ่นนี้เนี่ยครับจะช่วยในเรื่องของการลด แล้วก็ป้องกันการเกิดคราบขาวจากการปูหินภายนอกได้ดีนะครับ โอเคครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับของทางด้านจระเข้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคิ้วกั้นขอบกระเบื้องตัวใหม่ที่เรานำเข้ามานะครับ สังเกตได้ว่าค่อนข้างจะหรูหรามาก ตัวนี้จะเป็นคิ้วทองคำนะครับ ที่เป็นทอง 24K แล้วก็ฝังด้วยตัวเพชร Swarovski นะครับ ต้องลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ว่ามีจำนวนเพชรอยู่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ในตัวนี้นะครับ จะทำให้ งานของตัวกระเบื้องหรูๆนะครับ ที่เอาไปประดับในลูกค้าผนังลูกค้าเนี่ยจะเกิดการแวววาวและสวยงามมากนะครับ ในส่วนของตัวทองคำเนี่ยเป็นทองคำแท้เคลือบ 24K นะฮะ นะครับอีกส่วนหนึ่งเลยแต่คิ้วจบขอบกระเบื้องแบบทั่วๆไปที่เป็นสีเดียว แต่ว่านวัตกรรมของจระเข้ตัวใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าจระเข้คลิกนะครับ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนหน้ากากได้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ อย่างตัวนี้เองเนี่ยในกรณีที่เราปูในขอบของการจบกระเบื้องไปแล้ว เราสามารถเปลี่ยนตัวหน้ากากโดยการเปลี่ยนดึงออกนะครับ แล้วใช้ตัวใหม่เข้ามาเปลี่ยนได้นะครับเขาเรียกว่าจระเข้คลิก ซึ่งในหน้ากากของทางด้านจระเข้คลิกเองเนี่ยจะมีอยู่หลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเงาๆนะครับ เป็นรูปแบบลายต้นไม้ดอกไม้นะครับ หรือว่ารูปแบบที่ค่อนข้างจะทันสมัย มีทั้งเป็นแบบเรียบแบบโค้งนะครับ แล้วก็แบบเหลี่ยมเข้ามุมนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของตัวคิ้วตัวนี้นะครับ นอกจากการถอดเปลี่ยนหน้ากากได้นะครับ ด้านในเองเนี่ยสามารถซ่อนในส่วนของตัวสายไฟได้นะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับของจระเข้ทางด้านจระเข้เซราซีเคียวเองเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของทางด้านรูบีนะครับรูบีก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เครื่องตัดทั้งหมดที่เกี่ยวกับงานกระเบื้องนะครับเป็นการนำเข้าจากประเทศสเปนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัดไฟฟ้าเครื่องตัดมือต่างๆนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆทางด้านรูบีแล้วก็ประเภทพวกน้ำยาสามารถที่จะดูแลพวกพื้นผิวกระเบื้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดหรือว่าการดูแลพื้นผิวของกระเบื้องในการปูกระเบื้องครับผม ครับผม การโชว์ผนังนี้นะครับเป็นการโชว์ในส่วนของกาวซีเมนต์จระเข้ทองในส่วนของการปูทับกระเบื้องเดิมนะครับในส่วนนี้ที่โชว์เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวพื้นหินกระเบื้องเดิมนะครับแล้วก็ปูด้วยกาวซีเมนต์จระเข้ทองแล้วก็ปูด้วยหินตัวใหม่ออกมานะครับของจระเข้เองเนี่ยผนังตรงนี้นะครับเราโชว์ว่าเราสามารถปูทับได้ทั้งพื้นแล้วก็ปูทับได้ทั้งผนังนะครับแล้วก็มีการ เพิ่มน้ำหนัก ของตัวผนังลงไปด้วยนะครับว่าให้เห็นว่ากาวซีเมนต์จระเข้ทองตัวนี้เองเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะสูงมากนะครับสำหรับตัวกาวซีเมนต์จระเข้ทอง ครับทั้งหมดที่ท่านได้ชมมาเนี่ยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางด้านจระเข้นะครับของบริษัทเซราซีเคียวซึ่งเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่เป็นพัฒนาด้วยบริษัทของคนไทยอย่าง 100% นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่เราก่อตั้งมาได้ 20 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นในคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราได้พัฒนาขึ้นมาโดยที่เราใช้มาตรฐานในการเป็นตัวชี้วัดของทางด้านมาตรฐานของผลิตภัณฑ์จระเข้ก็คือมาตรฐานของด้านอเมริกาไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานในเรื่องของ ANSI ASTM ต่างๆนะครับในการตัวชี้วัดมาตรฐานของด้านอเมริกาเพราะฉะนั้นเองท่านผู้บริโภคทั่วไปนะครับเชื่อมั่นได้ในเรื่องของตัวคุณภาพของทางด้านแบรนด์จระเข้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาต่างๆเพื่อที่จะก่อให้เกิดความสุขของครอบครัวของทุกท่านวันนี้ก็ฝากในแบรนด์จระเข้ด้วยนะครับขอบคุณครับ